อ่ะคำถามสุดท้ายของท่านนี้ก็ถามว่าธุรกิจ Psychological เจ้าของบริษัททำอย่างไรเมื่อถึงรอบขาลงของธุรกิจหมายถึง Cyclical มั้ง
Cyclical มั้งนะ
อืม
ถ้าไซโคนี่น่าจะเป็นจิตวิทยาแล้ว
<chuckles>
เอ
Logical เลยนะตรรกะ
อ
<chuckles> ตรรกศาสตร์
เอ่อ cyclical ใช่ไหมยังไงนะคำถามขอคำถามอีกทีได้ไหมครับช่วงขาลง
อืม เจ้าของบริษัททำอย่างไรเมื่อถึงรอบขาลงของธุรกิจครับ
ไม่เห็นทำอะไรเลยเขาก็รัดเข็มขัดเอา
อืม
คือธุรกิจประเภทนี้มันคือถ้ามันเป็น cycle เนี่ยเจ้าของเขาก็รู้อยู่แล้วอะว่าเป็น cycle ยกตัวอย่างนะครับให้เห็นภาพชัดๆนะเช่นเดินเรือเดินเรือพวกนี้คือสายป่านเนี่ยโคตรยาวยาวสุดๆ แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วเบิร์ตว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีวันที่คือธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่คนที่สายป่านยาวเท่านั้นถึงจะชนะสายป่านยาวเท่านั้นถึงจะชนะนะครับอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยคือว่าที่สายป่านล้วนๆเลยเพราะว่าธุรกิจเดินเรือเนี่ยหลายๆครั้งที่เราเห็นเนี่ยขาดทุนติดต่อกันสิบปีสิบกว่าปีติดต่อกันขาดทุนทุกปีมันอยู่ได้ยังไง
อืม
พอไม่แปลกเลยพอวันที่เขาเนี่ยเอากำไรได้เนี่ยมันชดเชยคืนหมดเลยเบิร์ต
ครับ
เอาคืนหมดเลย อันนี้ขาดทุนมาสิบปีเนี่ย เด็กๆเลยนะเจ้านี้กำไรที่ได้มาคือท่วม cover ยี่สิบสามสิบปีเลย ประมาณนี้
อืม
ดังนั้นก็ไม่มีอะไรมากนั้นช่วงที่เขาช่วงที่เขาเอ่อเหมือนขาลงใช่ไหมครับสิ่งที่เขาทำเขาเรียกประโยคนึงเขาเรียกว่าจำศีล
ครับ
เหมือนปลาจำศีลนะครับเออเนี่ยมันคือประโยคเดียวกันเลยก็คือเวลาน้ำแห้งเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยปลามันหายไปไหนหมดวะอ่าเพราะปลาเนี่ยมันจะมุดอยู่ในในดินครับอ่ายุดมุดอยู่ในดินแล้วก็ขดตัวไว้แล้วก็ใช้ออกซิเจนน้อยมากๆ
อืม
แล้วก็มีชีวิตอยู่แบบด้วยด้วยการจำศีลเหมือนกบเหมือนอะไรพวกเนี้ยตอนพี่เด็กๆอ่ะพี่อยู่เป็นเด็กบ้านนอกเบิร์ตเอ่อวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย ตอนที่น้ำแห้งพี่ไปขุดขุดหาปลาช่อนกัน
อืม
อ่าขุดหาปลาช่อนกันเอออย่างเงี้ยนี่คือเด็กบ้านนอกจริงๆ ขุดหาปลาช่อนแล้วก็มาปล่อยในบ่อเราอ่าแล้วพอดูอีกทีก็หายไปไหนหมดวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเลี้ยงหมาด้วย
<laughs>
แม่งหมดทุกทีไม่เคยเหลือถึงกูสักทีนึง
เออ
ประมาณนี้ย้อนเขาใช้ใช้ใช้การจำศีลเอาซึ่งก็เกิดจากการที่ลดต้นทุนอ่าลดต้นทุนไม่จำเป็นออกอะไรเงี้ยครับอสังหาก็เช่นเดียวกันนะเบิร์ตในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะครับคือธุรกิจอสังหาเป็นธุรกิจที่จำศีลได้ก็คือเขาจะพยายามมีต้นทุนที่เป็น fixed cost ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้อ่าครับเพื่อเป็นการจำกัดทำให้ตัวเองเนี่ยมีรายจ่ายที่จำกัดใช่ไหมครับสองก็คือแต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันจะตัดจบของมันเองได้เช่นโปรเจกต์เนี้ยนะครับไปไปกู้เงินมาไป finance มาสมมติถ้าเขาเห็นว่าเฮ้ยเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีว่ะสิ่งที่อสังหาทำมันคืออะไรครับโควิดก็เกิดขึ้นแล้วเขาทำอะไรครับพอเห็นทรงว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีเขาทำอะไรครับ
อืม ทำอะไรชะลอเหรอ ชะลอโครงการ
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่เชิงเขาจะลดต้นเขาจะลดราคา
อา
ลดราคาเยอะพอลดราคาเยอะปุ๊บลดสามสิบเปอร์เซ็นต์สมมตินะลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ย
ๆจัดโปร จัดโปรแรง
เออจัดโปรแรงๆซึ่งเป็นไงครับเป็นการตัดจบคือไม่เอากำไรก็ได้
ๆอ๋อ
คือ นึกออกไหมไม่เอากำไรก็ได้ตัดปิดพอขายของได้ปุ๊บเอาเงินไปโปะแบงก์จบเลยก็อยู่นิ่งๆได้ อยู่นิ่งๆได้
อือ ๆ
อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับกลุ่มอสังหาเนี่ยก็พวกนี้ก็ทำแบบคล้ายๆกันหมดแหละพวกที่เป็น cycle อ่ะครับ
อืม ๆ
พยายามมี fixed cost ให้ต่ำ แล้วก็ มันมันมีการเขาเรียกว่าใช้หลักการการบริหารโปรเจกต์ อ่ะ project management แทน ประมาณนี้โปรเจกต์นี้ อ่ะดูแลนะถ้าตัดจบได้ปิดปิดจบไปเลยอ่ะแล้วถ้าคุณจบปุ๊บไปทำโปรเจกต์ใหม่ แต่ถ้ามันมีปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาอย่างเงี้ยอ่ะก็ตัดจบคือยอมลดราคาเอาเท่าทุนตัดจบไปประมาณนี้
อืม ๆ ไอ้หมู่บ้านเก่าที่ผมเคยอยู่เนี่ย มันเป็นโครงการไม่ใช่แบรนด์เนมใช่ไหม เคยเห็นอย่างงี้เหมือนกัน คือเหมือน อันนี้ได้ยินมานะว่าเจ้าของเขาแบบ กู้มา แล้วก็มาทำโครงการ อะไรเงี้ย แล้ว แล้วดอกมันก็กิน ๆ ๆ เรื่อย ๆ ใช่ไหม แล้วขายไม่หมดสักที
ใช่
แล้วมันมีลูกค้าเจ้าหนึ่งไม่รู้รวยมาจากไหน มาแบบขอซื้อทีแบบ เป็น สิบ ยูนิตอะ เออ แล้วก็ต่อราคาแบบต่อเยอะ ๆ อะ ต่อแบบ คนที่ซื้อไปแล้วงงอะว่าได้ราคานั้นได้ไง อะไรเงี้ย แต่เจ้าของเขายอมขายไปเลย เพราะว่าจบ ๆ แล้ว จะได้ไปที่อื่น
ใช่
อืม
ต้อง
เขาก็จะมีกรรมวิธีของแต่ละธุรกิจ ใช่ไหมครับ
ใช่ ซึ่งอย่างเงี้ยคนซื้อก็แสดงว่าเข้าใจธุรกิจเป็นอย่างดี
อืม อืม
รู้ว่ารู้ว่าควรซื้อสถานการณ์ไหน เนี่ยจริงๆแล้ว
อืม
ถ้าเราถ้าเราศึกษาหุ้นนะ เราเข้าใจธุรกิจนะเนี่ยเราสามารถซื้อของได้ดีมากๆเลยเว้ย
<chuckles> เออ
อืมพอเราเข้าใจแล้วเนี่ย timing ที่ดีที่สุดคือตอนนี้ คือตอนที่แบบเศรษฐกิจมีปัญหา เรารู้ว่าเขาขายมานานแล้วขายไม่ได้
อืม
<clears throat> อะไรเงี้ยสามารถขอซื้อในราคาต้นทุนได้เลย
อือ ๆ
เขายอมขายอยู่แล้ว
อืม